สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ Body and Mind นะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากออกจากบ้านไปไหนนะคะ ก็นอนดูทีวีให้เพลินๆนะคะ Body and Mind มีเรื่องราวสาระมาฝากมากมายเลยทีเดียวนะคะ โดยช่วงแรกในวันนี้เป็นต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ กับการล้างจมูกนะคะ โดยสไตล์ของครูกล้วยนั่นเองจะเป็นยังไงนะคะ ต้องรอติดตามกันนะคะ ส่วนช่วงต่อมาในวันนี้ห้องรับแขกแพทย์มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณหมอนะคะ เกี่ยวกับมะเร็งตับค่ะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายมาฝากคุณผู้ชมนะคะ และมาปิดท้ายในวันนี้กับสูตรคูณสุขภาพเป็นเรื่องราวของสมุนไพรค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมาเริ่มกันที่ขยับกายสบายชีวีกันก่อนค่ะ
อีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะเป็นการชำระล้างช่องโพรงจมูกและบริเวณรอยต่อช่องโพรงจมูกกับลำคอเรียกว่าสูตราเนตินะคะเราก็จะยังคงใช้น้ำเกลืออุ่นๆ พร้อมทั้งสายยาง นะคะสายยาง รินน้ำเกลือลงไปในภาชนะ สายยางนะคะ ใส่ลงไป ค่ะ เราจะใช้สายยางเส้นนี้ <coughs> เราจะใช้สายยางเส้นนี้นะคะสอดเข้าไปทางช่องโพรงจมูกทีละข้าง แล้วให้ผ่านไปที่ลำคอแล้วเราจะใช้นิ้วสองนิ้วนะคะคีบออกมาแล้วจะทำความสะอาดช่องโพรงจมูกกันค่ะให้เราเงยหน้าเงยคอขึ้นเล็กน้อยนะคะหายใจเข้าออกให้เป็นธรรมชาติทำจิตของเราให้มั่นคงแน่วแน่นะคะนำจิตของเราตามรู้สายยางไปเรื่อยๆจิตไม่ปรุงแต่งคิดเรื่องอื่นนะคะค่อยๆสอดสายยางเข้าไปที่โพรงจมูกด้านใดด้านหนึ่งก่อน สอดไปเบาๆนะคะจิตตามรู้ไปที่สายยางตามไปเรื่อยๆ เมื่อรับรู้ได้ว่าสายยางผ่านไปที่ลำคอแล้วนะคะก็ใช้นิ้วมือ แล้ว ขัดถู เมื่อรู้สึกว่าช่องโพรงจมูกของเราสะอาดเราจะรู้สึกว่าช่องโพรงจมูกของเราโล่งเลยนะคะ ทำอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมคะทำง่าย นะเพียงแค่ให้จิตเรานิ่งไม่ปรุงแต่งไม่เสียวไม่รู้สึกว่ากลัวนะคะเพียงแค่ให้จิตเราตามรู้สายยาง ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่เป็นการทำสูตรเนติมีอยู่ในตำราของท่านปตัญชลีนะคะที่บันทึกไว้ตามศาสตร์โยคะดั้งเดิมเป็นการชำระล้างช่องโพรงจมูกให้สะอาดวิธีหนึ่ง เราจะรู้สึกว่าช่องจมูกของเรา โล่งโปร่งสบายขึ้นอะไรที่ติดขัดอยู่ในช่องโพรงจมูกของเราก็จะ หายไปนะคะชำระล้าง <coughs> ในการทำนะคะทำชำระล้างนี้ควรทำช่วงเช้าตื่นขึ้นมาให้ล้างจมูกด้วยน้ำเกลืออุ่นๆโดยการทำชลเนติ แล้วทำสูตรเนตินะคะต่อจากนั้นจะทำให้ ช่องโพรงจมูกของเราสะอาดตลอดเวลาค่ะ
การล้างจมูกด้วยสายยางนะคะ ถือว่าต้องฝึกกันดีๆเลยทีเดียวนะคะ จิตใจที่มั่นคงและมีสมาธินะคะ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการฝึกครั้งนี้นะคะเอาละค่ะตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ห้องรับแขกรอเราอยู่แล้วนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับมะเร็งตับที่สามารถตรวจหาได้ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของโรคมะเร็งนะคะ แน่นอนว่าโหยเป็นโรคที่น่ากลัวจริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็งอะไรต่างๆนานานะคะ เพราะว่าเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตของคนไทยเป็นอันดับต้นๆเสมอเลยนะคะ แต่ว่าในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยเจาะลึกกันถึงเรื่องของมะเร็งตับนะคะ ลักษณะอาการรวมถึงวิธีการตรวจรักษาด้วยนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้คุณหมอก็อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณแพทสวัสดีครับ
วันนี้ต้องมาขอความรู้เจาะลึกเลยเรื่องของมะเร็งตับ ซึ่งโอ้โห พอพูดถึงโรคนี้ปุ๊บเนี่ยทุกๆคนกลัวตื่นกลัวขึ้นมาเลยทีเดียวต้องถามคุณหมอสักนิดนึงว่าเอาเริ่มตั้งแต่ตับเลยดีกว่าให้ความรู้กับคุณผู้ชมนิดนึงว่าตับเนี่ยหน้าที่หลักๆคืออะไรอะคะ
จริงๆตับเป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายเรานะครับมีความสำคัญมากนะครับมีขนาดค่อนข้างใหญ่
อืม
ตับโดยทั่วไปจะมีขนาดประมาณ 1-1 กิโลครึ่งนะครับถ้าน้ำหนักมันก็คือขึ้นกับรูปร่างของคนเราขึ้นกับเชื้อชาติของคนเราในส่วนหนึ่งทีนี้หน้าที่ของตับจริงๆเนี่ยมีหน้าที่หลายอย่างมากนะครับหน้าที่ในการสร้างโปรตีนที่สำคัญของร่างกายหน้าที่ในการกำจัดของเสีย
ค่ะ อืม อืม
นะครับหน้าที่ในการสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆของร่างกายนะครับหน้าที่ในการขนส่ง โปรตีนต่างๆไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นตับจริงๆมีหน้าที่หลายอย่างในหน้าที่ในการกำจัดพิษ
อืม ค่ะ
ต่างๆที่เราทานอาหารหรือว่าอะไรที่มีพิษต่างๆเข้าไปตับก็เป็นหน้าที่ในการกำจัด
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นตับจริงๆมีหลายหน้าที่มากเลยครับผม
ค่ะ รับที่หน้าที่หนักมากๆเลย
รับหน้าที่หนักมากๆเลย
ที่ ค่ะทีนี้เนี่ยในกรณีที่เกิดความผิดปกติของตับขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีตัวบ่งชี้ไหมคะคือบางทีเนี่ยเรื่องของมะเร็งตับบางคนจะบอกว่ารู้ก็มักจะสายแล้วคือพอรู้ก็เป็นมากๆแล้วอย่างนี้เอ๊ะตอนเริ่มๆเนี่ยมันจะมีอาการบ่งบอกหรือเปล่า
ครับ จริงๆต้องบอกว่ามะเร็งตับเนี่ยเป็นอีกมะเร็งหนึ่งที่ว่ามักจะไม่ค่อยมีอาการ
อืม
นะครับคือหมอต้องบอกเสมอว่าหมอไม่อยากให้คนไข้รอจนมีอาการแล้วค่อยมาตรวจนะครับคำว่าส่วนใหญ่เนี่ยตับมะเร็งก็คือก้อนที่เกิดขึ้นในตับถูกไหมฮะคราวนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยเวลาก้อนมะเร็งที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เวลามันเกิดมันก็เริ่มจากก้อนเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก้อนเล็กๆกับตับที่ขนาดเบ้อเร่อเท่อเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอาการจากมะเร็งตับเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้คุณแพทย์พอเข้าใจ
ค่ะ อือฮึ อืม อืม อื มค่ะ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นต้องถามว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย การที่เราจะเจอเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกๆท่านน่ะได้มีโอกาสได้ตรวจตับของตัวเองนะครับถามว่าการตรวจตับของตัวเองเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยทำยังไง
อืม
งั้นถ้าเกิดแต่ละคนได้มีการไปตรวจร่างกายประจำปีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิกมีการตรวจสภาพการทำงานของตับโดยการเจาะเลือดนะครับโดยการเจาะเลือดดูการทำงานของตับเช่นว่ามีการอักเสบของตับไหม
ค่ะ อา
มีค่าความเข้มข้นของความเหลืองในร่างกายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือมีค่ามะเร็งตับเป็นเท่าไหร่อันนี้เป็นการสามารถจะเจาะเลือดได้
อือฮึ ค่ะ อืม
หรืออีกอย่างคือการทำเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ใช้คลื่นความถี่สูงในการเอ็กซเรย์ตับนะครับก็จะเป็นการดูคร่าวๆว่าตับเรามีปัญหาอะไรไหมลักษณะรูปร่างปกติไหมมีอะไร
ค่ะ อืม
อยู่ในตับหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
อัลตราซาวด์นี่ก็คืออัลตราซาวด์ช่องท้องทั่วไปหรือเปล่าคะหรือว่าต้องอ๋อไม่จำเป็นต้องอัลตราซาวด์ตับโดยเฉพาะ
ใช่ คืออัลตราซาวด์ช่องท้องทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนบนเราบอกอัลตราซาวด์ส่วนบนเนี่ยมันจะรวมถึงตับแล้วก็ถุงน้ำดีและอวัยวะใกล้เคียงแถวนั้น
อะฮะ อา ค่ะเออซึ่งบางทีเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นแพ็กเกจเสริมขึ้นมานิดหนึ่งคุณผู้ชมท่านไหนที่เคยเลือกแบบ
ครับผม
basic เนี่ยถ้าอายุเริ่มมีอายุเนี่ยนิดหน่อยก็คือควรจะเริ่มแพ็กเกจที่ควรจะมี
ใช่
อัลตราซาวด์ด้วย
ใช่จริงๆหมอค่อนข้างอยากจะให้ทุกๆท่านได้มีโอกาสได้ทำอัลตราซาวด์ทุกๆครั้งในการตรวจสุขภาพ
อา ค่ะ อืม
เพราะมันก็เป็นการดูสภาพของตับเราไปด้วย
อืมแล้วอย่างตรวจเลือดล่ะคะบางคนเขาบอกว่าอุ๊ยกว่าผลเลือดจะขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรแล้วมันถึงจะขึ้นอันนี้จริงหรือเปล่าอะคะ
ครับ หมายถึงมะเร็งตับใช่ไหมฮะส่วนใหญ่เนี่ยมะเร็งตับก็จะมีค่าผิดปกติของเลือดบางชนิดที่บ่งบอกเช่นเดียวกัน
ใช่ อืม
อันนั้นต้องบ่งบอกมะเร็งตับคำว่ามะเร็งตับที่เราพูดกันในที่นี้คือมะเร็งที่เกิดมะเร็งตับปฐมภูมิคำว่ามะเร็งตับปฐมภูมิคือมะเร็งที่เกิดจากเซลล์ตับผิดปกติแล้วเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมา
อือฮึ อะฮะ
ไม่นับถึงการที่มะเร็งตับที่กระจายจากที่อื่นมาที่ตับ
อา
อันนั้นเราไม่เรียกว่ามะเร็งตับ
ค่ะ
นะครับคือมะเร็งที่เกิดจากเช่นมะเร็งจากลำไส้กระจายมาที่ตับมะเร็งจากไตกระจายมาที่ตับหรือจากที่อื่นกระจายมาที่ตับหรือเป็นมะเร็งท่อน้ำดี
อะฮะ อือฮึ
อันนี้ที่บอกว่าคนทางภาคเหนือภาคอีสานเราเกิดบ่อยนะครับอันนี้ก็คือมะเร็งท่อน้ำดีอันนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่มะเร็งตับมะเร็งตับของหมอหมายถึงมะเร็งตับที่เกิดจากตัวเนื้อเซลล์ตับเลย
ค่ะ คือเริ่มมาที่นี่เลย
ใช่พวกนี้เนี่ยจะมีผลเลือดบางชนิดบ่งบอกได้ครับว่ามีถ้าผลเลือดตัวนี้มันสูงขึ้นมาได้เนี่ยก็ให้สงสัยว่าอาจจะมีมะเร็งตับแต่ด้วยผลเลือดอย่างเดียวเนี่ยมันคง
นะคะ อืม ค่ะ อืม
บอกไม่ได้มันต้องใช้การเอ็กซเรย์หรือการต่างๆร่วมด้วย
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นถ้าไปตรวจร่างกายเนี่ยก็คือควรจะอัลตราซาวด์ไว้ก็อุ่นใจกว่า
ใช่ครับ
อย่างงี้เนี่ยเวลาที่เราเห็นถ้ามันเกิดผิดปกติอาจจะเป็นก้อนเล็กๆขึ้นมาก่อนเนี่ยมันสามารถรักษาได้ทันเหมือนมะเร็งทั่วไปไหมคะที่แบบเขาบอกว่าเจอก่อนก็มีสิทธิ์หาย
ใช่ต้องบอกว่ามะเร็งตับจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
มะเร็งทุกชนิดต้องบอกอย่างนี้ดีกว่ามะเร็งทุกชนิดส่วนใหญ่ถ้าเราเจอระยะต้นๆนะฮะ ผมเชื่อว่าเรามีวิธีการรักษาให้หายได้นะครับมะเร็งตับก็เช่นเดียวกันถ้าเจอระยะแรกๆคำว่าระยะแรกๆของหมอคือก้อนเล็กกว่า2เซนติเมตร
อืม
เช่นถ้าก้อนเล็กๆเลยน้อยเล็กกว่า2เซนติเมตรแล้วก็มันไม่มีการกระจายไปที่ไหนก็แล้วแต่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการรักษาเรามีหลายวิธีการรักษาเลยในการที่จะทำให้มะเร็งตับหายไปได้
อืม ค่ะ อืม
วิธีการที่ เรียกว่า น่าจะทำได้มากที่สุดก็คือการตัด คือเรามีก้อนเราก็ตัดส่วนนั้นออกก็เหมือนกันแล้วคือเรามีก้อนมะเร็งตับแล้วก็ผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออกนะครับถ้าก้อนเล็กๆเราทำได้นะครับหรือว่าเราใช้วิธีอื่นก็ได้เช่น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
เราอาจจะใช้เดี๋ยวนี้เรามีวิธีการใช้วิธีอื่นร่วมด้วยเช่นเราใช้ คลื่นความถี่สูง
อะฮะ
นะครับจี้เข้าไปในตัวก้อนมะเร็งตับไปเผามันซะ
ค่ะ อืม
ให้มันเหมือนมัน burn นะฮะมัน burn มันก็จะถูกเผาทำลายทิ้งหรือการใช้แอลกอฮอล์
อืม ค่ะ
ไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่เราทำแผลอย่างนี้นะ
<chuckles>
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ 100% แอลกอฮอล์
ค่ะ
ฉีดเข้าไปตรงตัวก้อนมะเร็งเลย
อะฮะ
มันก็จะทำให้ตัวก้อนเนี่ย มันถูกทำลายไปนะครับคือเรามีวิธีการรักษาหลายวิธี
อืม ค่ะ
นะครับในการที่รักษามะเร็งตับ
อืม คือถ้ายิ่งเป็นเล็กๆเนี่ยแน่นอนว่ารักษาง่าย
ใช่ครับ
ไปได้ง่ายก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการรักษาอะไรต่างๆต้องถามถึงสาเหตุสักนิดหนึ่งค่ะคุณหมอสาเหตุของมะเร็งตับเนี่ยตอนนี้มีข้อบ่งชี้แน่นอนไหมคะ
ต้องบอกว่าสาเหตุของแต่ละที่แต่ละที่ของแต่ละภูมิภาคของโลกนี้ก็จะแตกต่างกันเอาของบ้านเราก่อนนะของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากไวรัสตับอักเสบบี
อา ค่ะ อืม
นะครับเป็นสาเหตุหลักประมาณเกินครึ่งหนึ่งของคนไข้ที่เป็นมะเร็งตับบ้านเราเนี่ยเป็นจากไวรัส
ค่ะ
B เพราะไวรัส B บ้านเรายังเป็นประเทศที่ค่อนข้างยังมีในแถบประเทศทั้งเอเชียเราเนี่ยไวรัส B มีค่อนข้างมากเพราะส่วนใหญ่เนี่ยมีการติดต่อตั้งแต่ทางแม่มาสู่ลูก
อืม อะฮะ
นะครับแล้ว ก็เกิดไม่มีการฉีดวัคซีนป้องกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะกลายเป็นเคยได้ยินคุณแพทย์เคยได้ยินเป็นพาหะไวรัส
ค่ะ
B
อา
ใช่ไหมที่บอกคนนั้นก็เป็นพาหะคนนี้ก็เป็นพาหะ
ค่ะ อา
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งคำว่าเป็นพาหะไวรัส B คำว่าไวรัสพาหะไวรัส B คือการที่มีตัวไวรัส B อยู่ในร่างกายแต่ไม่มีการอักเสบของตับ
อืม
จะแตกต่างกับคนที่เป็นไวรัส B ที่เป็นไวรัสตับอักเสบ B จริงๆอันนั้นจะคือมีไวรัส
ค่ะ
B แล้วก็มีการอักเสบของตับร่วมด้วย
ค่ะ
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสเกิดมะเร็งตับด้วยกันทั้งคู่เพียงแต่ว่าคนที่เป็นพาหะไวรัส
อืม
B คือไม่มีการอักเสบของตับเนี่ย
ค่ะ
จะมีโอกาสเกิดมะเร็งตับได้น้อยกว่าคนที่มีการอักเสบของตับ
อืม
อยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าใครที่เป็นทั้งสองแบบนี้ก็คือต้องระวังต้องตรวจเช็กอยู่สม่ำเสมอ
ใช่ จริงๆต้องบอกว่ามะเร็งตับเนี่ยสาเหตุก็เกิดจากได้หลายอย่างที่หมอกล่าวไปอันแรกคือไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ อะฮะ
B แต่ยังมีอย่างอื่นอีกด้วยเช่นการเป็นไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ ค่ะ
C
อะฮะ
นะครับหรือการที่บางคนดื่มเหล้า
อืม
จนกลายเป็นตับแข็งนะครับหรือปัจจุบันเนี่ยโรคที่ท็อปฮิตในปัจจุบันคุณแพทย์เคยได้ยินไขมันในตับไหมฮะ
ค่ะ อาไขมันพอกตับอะไรอย่างงี้อา
ไขมันพอกตับหรือไขมันในตับหรือไขมันสะสมในตับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นภาวะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ค่อนข้างมาแรงในปัจจุบันเนื่องจาก
อืม
สภาวะการทำงานสภาวะการทานอาหารของคนเราเนี่ยรีบเร่ง
อืม
เราไม่มีเวลาได้ออกกำลังกายเราไม่มีเวลา
ค่ะ
คุมอาหารนะครับทำให้ไขมันส่วนเกินในร่างกายเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่พุงหรือว่าอยู่ที่ไตในกระแสเลือดที่เรากินเข้าไปเยอะๆเข้าไปอยู่ในตับ
อืม
ซึ่งภาวะพวกนี้เนี่ย
อืม
เมื่อ พอกตับอยู่นานๆเนี่ย
ค่ะ
หมอจะอธิบายง่ายๆว่าถ้าพอกตับเฉยๆเนี่ยมันก็คงไม่เป็นไรแต่เมื่อไหร่ที่มันเข้าไปในตับแล้วเกิดภาวะตับอักเสบจากไขมันพอกืตับเนี่ยนานเข้านานเข้าเนี่ยคนไข้ก็อาจจะเกิดภาวะตับแข็ง
ค่ะ อะฮะ อ ม
ซึ่งตรงนี้ก็นำมาสู่การเกิดมะเร็งตับได้เช่นเดียวกัน
อืมคือบางคนเป็นตับแข็งโดยที่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ก็อาจจะสาเหตุมาจากอันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมดูฟังดีๆนะคะวิธีการป้องกันจริงๆไม่ยากนะคะอย่างก็เรื่องของการฉีดวัคซีนก็ช่วยได้
ถูกต้องฮะ
อาป้องกันไว้คือตอนนี้มีการฉีดตั้งแต่เด็กคลอดออกมาเลย
เด็กๆเลยปัจจุบันเนี่ยถ้า เด็กที่คลอดหลังปี 2535 ปกติเนี่ยปัจจุบันเราจะมีวัคซีน
ค่ะ อืม
ป้องกันให้เด็กทุกๆคน
ค่ะ
ในการป้องกันไวรัสตับอักเสบ B นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันได้ลดอัตราการเกิดไวรัสตับอักเสบ B ได้มากเลยนะ
อืมแต่ถ้าเป็นโตๆอย่างพวกเราเนี่ยก็คือสามารถไปฉีด
ครับ ก่อนจะไปฉีดผมอยากให้เช็คก่อน
วัคซีน อา
ปกติเช็คก่อนบางทีเรามีภูมิอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีภูมิอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องฉีด
อ๋อ ค่ะ
นะครับบางคนเนี่ยเราอาจจะมีการอาจจะตั้งแต่เด็กเรามีการติดเชื้อร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราไม่ทราบคุณแม่เราไม่ทราบคุณพ่อเราไม่ทราบ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
เราไปเช็คปุ๊บเรามีภูมิต้านทานเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีน
อา อ๋อมีบุญเก่ามา
นะครับ
<laughs> ก็ไม่ต้องฉีดแต่ถ้าใครที่ไม่มีภูมิฉีดได้แต่เขาบอกว่าก็คือภูมินี้ก็จะอยู่ในช่วงระยะหนึ่งถูก
ครับผม คือโดยปกติเขาเคลมว่าภูมิจะอยู่ได้ตลอดชีวิต